สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็ เอาของที่เพิ่งซื้อมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก็ ต้องบอกว่า เป็นเหมือนซีรีส์เดียวเนาะซีรีส์ตุ๋น โดนตุ๋นออนไลน์ EP 2 นะครับ EP แรกน่าจะเป็นอันที่ผมเคยบอกไปก็คือตัว Razer Hammerhead นะครับ วันนี้ก็พอดีจะหาเมาส์ ที่เป็นเมาส์ไร้สายบลูทูธด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ไปสะดุดตากับไอ้เจ้าตัวนี้เข้านะครับ เป็น Logitech Pebble นะครับ ซึ่งราคาขายถ้าเป็นขายตามร้านจะอยู่ประมาณสัก 800-900 บาท แต่อันเนี้ยผมได้มาประมาณสัก ต้องบอกว่ายังไงดี ประมาณสัก 200 ปลายถึง 300 ไม่เกิน 400 บาทนะครับ ก็ ดูจากรีวิวเขาก็บอกว่าอุ้ยของแท้กันนู่นนี่นั่นกันนะครับ เราก็ดูแล้วก็ มาลองเสี่ยงดูนะครับ อย่างที่บอกก็เหมือนเป็นตุ๋นรอบ2นะครับ <laughs> ฉะนั้นถ้าบอกว่าตุ๋นรอบ2ก็น่าจะพอรู้แล้วล่ะเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อยากจะเอามาเตือนๆเพื่อนๆนะครับ ไว้ว่า เจอของพวกนี้แล้วจะต้องทำยังไงต่อนะครับ เจอคน ซื้ออย่างนี้ทำยังไงต่อนะครับ ก็อย่างแรกมาดูกล่องกันนะครับ เนี่ย Logitech Pebble นะครับ แล้วก็มีตา Logitech เป็นภาษาจีนนะครับ มี Serial Number ให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็มีบอกเป็นแบตเตอรี่ 28 เดือน ได้เสียงรองรับการเชื่อมต่อทั้งแบบUSB Receiver แล้วก็ Bluetooth นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็มีบอกทั้งหมดเลยนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดดูเลยดีกว่าครับ จริงผมเปิดไปดูนิดนึงแล้วนะครับ ก็ดูแล้วก็เห็นแล้วแหละว่ามัน ไม่แท้แหละ ยังไงเดี๋ยวเอามาเตือนๆกันนะครับ อย่างแรกเปิดมาก็จะมีคู่มือเล็กๆ อันนี้อันนึงนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์นะครับ เมาส์เนี่ยไม่มีฐานมาให้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมเอาฐานใส่แล้วล่ะ สั่งสีดำได้สีขาวครับ สั่งสีดำได้สีขาวไป นะครับ จะบอกว่าให้สังเกตจุดยังไงดี อย่างแรกครับ สีขาวเนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นของแท้มันจะเป็นขาว ขาวนวลเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Logitech เนี่ยฮะ Logi เนี่ยมันจะสวยงามกว่านี้เยอะ ตัวนี้นี่คือเหมือนสกรีน แบบไม่ค่อยสวยครับ พูดตรงๆนะครับ งาน Logitech จริงๆจะสวยงามกว่านี้ นี่ก็มีเหมือนมีรอยด่างๆพลาสติกมานะครับ Logitech Pebble ตัวนี้มันจะไม่คมชัด สังเกตง่ายไม่คมชัด จุดสังเกตง่ายกว่านั้นอีก ง่ายกว่านั้นอีกนะครับ เปิดฝามานะครับ ดูจากของแท้แล้วเนี่ย ผมดูแล้วโอ้โหเหมือนเป๊ะเลย แต่ว่าพลาสติก ตัวพลาสติกเนี่ยครับงานมันไม่เรียบร้อยอย่างแรงเลย นะครับแล้วก็ สีมันจะดูเป็น ขาวเหลืองๆนะครับ ขาวเหลืองๆจุดสังเกตที่แบบง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ receiver ครับ receiver บอกว่าเป็น Logi นะครับ ถามว่าดูแล้วยังไงของแท้ Logitech ครับ ของแท้ Logitech เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเอา ตัวจริงมาให้ดูดีกว่า กลับมาแล้วครับ จะบอกว่า Logitech เนี่ยจริงๆเขาจะมี receiver ตัวรับสัญญาณเขาจะมีหลายแบบหลายรูปร่างหน้าตามากนะครับแต่รุ่นใหม่ๆมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ไม่ต้องสนใจตัวโลโก้นะครับให้ดูทรงมันนะครับอ่ะเทียบกัน ดูทรงอันเนี้ย ตัว receiver เนี้ยอันนี้คือมาจากของในกล่องของไอ้ตัว Pebble นะครับ บอกได้เลยคือหน้าตาเนี้ยคือของจีนแดงมาเลย นะครับจีนแดงมาเลยคือดูทรงแล้วรู้เป็นของจีนแดงมาเลยจุดสังเกตที่2ง่ายๆครับ Logitech แท้จะมีการสกรีนไม่ใช่ฮะเป็นการยิงเลเซอร์บอกต่างๆนะครับ บอกต่างๆแต่ถ้าเป็นของปลอม นี่ครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย นะครับ จุดสังเกตที่3ต้องไปดูในตัว ต้องบอกว่าอันนี้ครับ ต้องไปดูในตัวโปรแกรมนะครับ มันจะ Logitech เองจะมีตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Connection Utility นะครับ Connection Utility ที่เอาไว้ pair ตัว receiver กับตัวเมาส์นะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ผมเอา receiver ใส่เข้าไปแล้วใช้ลองให้โปรแกรมเขาตรวจเช็คดู ปรากฏว่า มันหาไม่เจอครับมันหา receiver ตัวนี้ไม่เจอ แล้วเวลามัน detect มันก็เจอเป็นว่าเป็น wireless receiver ธรรมดา มันไม่ใช่ Logitech wireless receiver ชื่อมันจะขึ้นมาเป็นแบบ ชื่อธรรมดามากๆนะครับ ตัวเมาส์เองเวลา pair เหมือนกันครับ ไป pair กับคอม มันก็ขึ้นว่าเป็น Bluetooth Mouse 5.2 นะครับ ก็แน่นอนแล้วอันเนี้ย ไม่ใช่ของแท้ละ สรุปให้ฟังง่ายๆครับ วิธีการสังเกตของแท้นะครับ แกะมาดู receiver ครับ หาก receiver หน้าตาเป็นแบบเนี้ยนะครับ มีสกรีน Logi นะครับ แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีการยิงเลเซอร์ตรงพอร์ต USB ก็ น่าจะใช่ละทรงที่ 2 คือมีขีดขีดอย่างเงี้ยครับ ของปลอมเนี่ย เวลามันมีขีดขีดเนี่ย ชัดเลยมันเมาส์จีนฮะส่วนมาก 3 นะครับ ลองไปติดตั้ง แอปชื่อ Connection Utility Logitech Connection Utility นะครับ ลองดูว่าเสียบปุ๊บ มันจะลอง pair กับไอตัว ไอตัว receiver นะครับ ถ้ามันหา receiver ไม่เจอก็แน่นอน นั่นคือจุดปลอมที่ 3 จุดที่ 4 ครับ จริงๆผมบอกว่าไอตัวเมื่อกี้ที่3นี่จริงๆน่าจะเป็นตัวที่ 4 มากกว่า จุดที่ 4 นะครับ ก็คือเสียบไปปุ๊บ ถ้ามันตัวคอมพิวเตอร์มัน detect เป็น wireless receiver ธรรมดา แน่นอนแล้วครับ โดนตุ๋นครับ ครับ ก็เหมือนวันนี้เอามาให้ดูเร็วๆครับ เพราะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เหมือนเป็นฝากเตือนใจใครที่จะซื้อของออนไลน์นะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกผมลองมาให้ลองเองเจ็บเองนะครับ เป็นเหมือนตุ๋นเดอะซีรีส์นะครับ โดนตุ๋นเดอะซีรี่ย EP ที่ 2 นะครับ ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนเท่านี้ครับ เอาตัวนี้เดี๋ยวผมคงขี้เกียจส่งคืนแล้วล่ะ ผมก็คงเอาไปใช้เล่นๆขำๆนะครับ พังก็ช่างมันเพราะทำใจไว้พอสมควรแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีทุกคนครับ